พี่แจ๊คเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของของผมนะลูกพี่เชื่อไหมเนี่ยว่าพี่เนี่ยเป็นไอดอลของผมเลยไอดอลจริงๆเลยนะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วก็พูดหลายรอบแล้วได้
เป็นไอดอลที่ผมแบบชื่นชมเลยอะ
อืม
แต่คุณดีใจมากคุณบอกช่วงนี้พี่แจ๊คไม่ค่อยตามคุณแล้วดีใจมากเลยหลังกล้องดีใจมากมาคุยกับผม
ดีใจดีใจแล้วก็กลัวใจตัวเอง
บัวใจตัวเองนี่คืออะไรเคยไปฮึบใครมาหรือเปล่า
ฮะ
พี่เบื่อไหมเวลาพี่เล่นตลกอะคนอยากให้พี่เล่นตลกพี่มีเบื่อบ้างไหม
ได้ครับ ไม่เบื่อก็ก็รู้เหมือนตอนนี้ก็อยากให้เล่นกับกูก็เปิดสวิตช์ของกูแหละแต่ว่าเล่นด้วยความที่ได้เท่านี้ก็เล่นเท่านี้
ชอบ เออ
คือคือกูไม่ได้มากไปกว่านี้แล้ว
ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณมาช้าตั้งสองชั่วโมง
มันเงกไง
เอ้าครั้งที่แล้วผมมาเจ็ดโมงพี่มาเก้าโมงกว่า
คนนัดเก้าโมง
เอ้าครั้งนั้นผมเจ็ดโมง
เขานัดเธอมาแต่งหน้า
แต่แจ๊สชวนชื่นช้าแน่
เหรอ
พี่เชื่อผมไหมล่ะแจ๊สชวนชื่นช้า
แล้วถ้าเขาไม่ช้า
กินแบรนด์โชว์เลยสี่ขวด
มันต้องกินอยู่แล้วของเขาดี หาแบรนด์ดีกว่าเพราะแห้งมากอีกแล้วเนี่ย
เที่ยวมา
ไม่ได้หาหยุดใช้คำว่าเที่ยวนี่เขาเป็นเจ้าของบาร์อันมีชื่อเสียงโด่งดัง
เคยไปมูเชียลบาร์
และ โอ เอฟ ที อาร์
ที่น้องวีวิวเลตชอบไปไง
ใช่เมื่อคืนเวรฉันเฝ้าร้าน
วันนี้ได้ไหมล่ะวันนี้ได้ได้ได้ไหมล่ะวันนี้เสร็จแล้วไปกินร้านพี่ได้ไหม
มันไม่ได้
ได้ปะ
ไม่ได้
ได้ไหมล่ะวันไหนผมพาน้องๆไปกินได้ไหมล่ะร้านพี่อ่ะแล้วพี่ขึ้นไปแล้วพี่ต้องไปดูแลแขกบ้างเวลา
ได้ ดูแลแขก
ขึ้นไป
เวลาเวลามึงพูดว่าดูแลแขกมันไม่มันไม่ใช่ร้านเหล้าเลย
มันดูแปลกๆแต่เห็นน้องวีเขาชอบไปร้องเพลงนี่ที่ร้านนั่นแหละ
เวลาว่ามันออกจากปากคนบางคนเนี่ย มาเขาก็ขึ้นไปล้อมมัน
เออ อันนั้นนั่นนั่นเอาไปปริศดูแลเขาหน่อยดิ
โอ้ย
เออปริศดูแลเขาหน่อยดิ
โอ้ย
ไอไอไอวลิตแต่ทรงผัวกระเทยเหมือนกันนะไอวลิตอะนะ
ก็ผมว่าจริงๆเขาไม่น่ามาหรอกคือออกแล้วก็ไม่ต้องเอาคนอื่นมาแทนคือออกไปแล้วก็ออกไปทั้งชุดเลยไม่แบบว่าเอาใครมาแทนเงี้ย
อันนี้เนี่ย
แล้วก็ดูแลได้ไม่เต็มที่เฮียเดินยังไม่ไหวเลยใช่ป่ะแล้วมึง
อันนี้คือปอมแปมใช่ไหม
ฮะ
ปอมแปมป่ะ
ไม่ใช่ เอาละ
นี่
อันนี้ออกได้ป่ะ
ได้ครับ
อ่าคือ เพื่ออะไรวะคือ
เพื่ออะไรคือพี่พูดเพื่ออะไร
มึงเดินก็ไม่ไหวไอ้นิกกี้มึงก็ยังมาทำงาน มึงเดินยังยืนไม่อยู่เลยเดินเดินเดี๋ยวก็จะล้มมึงมาทำงานทำไมวะมึงบ้าเปล่า
อีกคนเขาไปคุมอีกที่หนึ่งไงเขาก็ส่งพี่ชายเขามาไง
อ๋อเออมันไม่น่าหรอกเออ
ไม่น่าไม่น่าพูดเลย
อะไรอันนี้อะไร
เบื้องหลัง
ไอ้นี่พี่พี่แจ๊ค
เบื้องหลังเดี๋ยวนะเบื้องหลังอะถ้ามึงถามอะไรกูหลังกล้องอะกูยังพูดอะไรได้นี่เบื้องหลังมึงก็เอาไมค์มาให้กูอย่างเงี้ยแล้วกูจะพูดอะไร
ไม่ เฮ้ยถ่ายเล่นๆนะถ่ายเล่นๆใช่พี่
คืออยู่อยู่ดีมันก็เอาไม้ไปให้พี่แจ๊ด
เอาเป็นมึงทำไง
โดยที่มึงไม่บอกเขาเลยอ่ะ
ใช่
มีไหม
เอามี
ใช่เหรอพี่ครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ถามนู่นถามนี่หน่อยบอกก่อนนี่อยู่ยื่นไมค์มาแล้วก็ให้กูถืออย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครถาม
เรียวเรียวพี่อยากได้เรียวๆนะ
ผมผมเคยมีไงพี่อยู่ดีก็ยื่นไมค์มาแล้วเอากล้องมาแล้วให้ผมพูดแล้วผมก็พูดอะไรผมก็พูดไปแล้วแม่บอกบอกอะไรป่ะไม่เห็นตลกเลยอ้าวแต่พูดงี้เออ
เออ เหรอเออทีนี้กูจะไม่พูดอะไรตลกตลก กดดันนะอย่างเงี้ยกดดันนะ
รู้สึกเหมือนทำอะไรกันเนี่ย ซ้อมไว้เพื่อแบบนะเพื่อ
โอ้อะไรมันสบายขนาดนี้วะฮะคุณปอมแปมแจ๊สชวนชื่นยังต้องนั่งหลังตรงเลยอ่ะคุณมันนอนแต่งหน้าอย่างนี้เลยเนี่ยอะไรก็เอาคุณไม่อยู่แล้วเหรอเนี่ย
ซ้อมไว้อีกหน่อยแบบเกิดห้องนอนให้เขาแต่งจริงจะได้ไม่ดีดขึ้นมาให้ช่างเขาตกใจ ดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาตกใจกันทั้ง
โทษ
เขาช็อกกันทั้งนิติเวช
โทษไอ้โกบอยก็ให้ไม่เล่นเลยเนี่ยเออแล้วทำไมทำไมช่วงเนี้ยต่อให้แบบว่า
ซ้อมซ้อมเอาไว้ก่อน มันต้องทำ ทำไมอ่ะ อย่างวันเนี้ยทำไม
ทำไมต่อให้แบบว่าป่วยแค่ไหนพี่ถ้าการเป็นพี่ป่วยแค่ไหนเจ็บแค่ไหนแต่ทำไมถึงต้องแบบตื่นเช้ามาขยันทำมาหากินนะพี่แปมพี่ฮึบเพื่อใครทุกวันเนี้ย
ฉันยังนึกไม่ออกเลยอ่ะแต่ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเรา
อืม อ่ะหลับอีกแล้วตื่นมาสิพูดไม่จบเลยตอนนี้หลักๆในชีวิตพี่นี่ที่เล็งไว้นี่คือแม่กับกระต่ายเนี่ยรักอะไรมากกว่า
กระต่ายสิ กระต่ายเขาเลี้ยงไว้กินเนื้อกูต้องดูแลเขาอย่างดีหุ่นเขาไม่อ้วนวันหนึ่งเกิดเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง
แล้ว เออ
กูก็มีโปรตีนชั้นดีตั้งสี่ตัวอยู่
ค่าค่าดูแลกระต่ายเดือนเดือนกี่บาทพี่
อุ้ย
เยอะไหม
เยอะแล้วกระต่ายป่วยนึงหาหมอกระต่ายหาหมอทีละแพงวันเนี้ยสะโพกฉันคาดฉันยังไม่ไปหาหมอเลย
แต่เก็บเงินไว้รักษากระต่าย พี่แบบผมถามตรงนะสมมติถ้าเกิดพี่ตายงานศพพี่ผมไปถ่ายทำ ยูทูบ ได้ปะ
คน มาขอให้ตายออกนะออก
อยากไวรัล
อยากไปแล้วว่าขอ
อยากอยากยูทูบไวรัล
ใช่ไหมล่ะทุกเอาทุกอย่างมันต้อง
แบบเรื่องถึงตายเหรอ
เออขอขอ
แต่ว่าเออแต่ฉันเห็นว่าเวลาคนเขามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้งานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องมี
เออถ้าฉันฉันตายฉันน่าจะได้ข่าวแบบมันมีข่าวฉันน่าจะได้งานเยอะหลังจากนั้น
มันต้องมีมัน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  พี่ก็ยังไม่ต้องถึงขนาดตายหรอกเป็นแบบว่าถ่ายรายการอยู่แล้วก็ฟุบแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เกือบตายอะไรเงี้ยจะได้เป็นข่าวแล้วก็
ไม่รู้ว่าแอบแกล้งตาย
คนจะได้ติดตามติดตามชีวิตพี่ในช่องผมไง
ถ้าฉันเข้าโรงพยาบาลเป็นมึงด้วยเหรอที่จะได้รับสิทธิ์ถ่ายคอนเทนต์
ไปหา พี่พูดก่อนถ้าพี่ป่วยพี่ไม่สบายผมไปช่องเดียวได้ไหม
ยายว่าไง
ได้ไหมพี่ที่เอากล้องเข้าไปถ่ายพี่ได้
ไม่แต่ทำไมทำไม ทำไมถึงไม่ได้เป็นรายการทอล์กกระเทยมันไม่เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเธอมันมีพิธีกรหลายคนมันรกห้องเอาผมดีกว่าแล้วถ่ายแบบถ่ายชุยๆด้วยเนี่ยเอากล้องไปแล้วก็สคริปต์พี่อะไรก็ไม่มีแล้วก็ไปตัดฟุตใช้ไง
แต่นี่ได้อะไร
ก็ดังไง
ได้จาก
ก็คนคอมเมนต์นะคุณดังขึ้นนะตั้งแต่คุณออกช่องผมอะเพราะกระแสคุณที่ได้ตอนนี้คือคุณได้จากนุ้ยนะล่าสุดในที่ออนเนี่ยคุณได้กระแสจากนุ้ยนะเพราะว่านุ้ยนี่เขามีกระแสกับแจ็คสันอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วคุณมาอยู่ในเฟรมเดียวกับนุ้ยเนี่ยคุณได้เขาเรียกว่าอันอาที่ส่งไปด้วยนะ
ฉันนะ โอ้ย
ช่องผมอะอ่ะแต่ก่อนที่นะครับวันนี้เนี่ยจริงๆในแขกก็คือพี่แจ๊ดนะครับผมเนี่ยเห็นพี่แจ๊ดเนี่ยเขามีเป้าหมายหลายอย่างนะนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเพลงนี่ผมชื่นชมพี่แจ๊ดมากนะ
เออ
ทำเพลงแล้วแต่ละเพลงอ่ะเขาดีมากนะไม่ว่าจะเป็นเพลงเอ่อยี่สิบห้าพฤษภาใช่ไหมยี่สิบห้าพฤษภาพฤษภา
เออ
พี่แจ๊ดยี่สิบห้าพฤษภาป่ะพี่ เพลงพี่ยี่สิบห้าพฤษภาป่ะ อะไรนะยี่สิบสี่พฤศจิกายี่สิบสี่พฤษภา
ยี่สิบสี่พี่ ยี่สิบสี่พี่
ผมฟังเพลงพี่แจ๊ดนะ
ครับ
ที่พี่แจ๊ดร้องกับพี่แอดคาราบาวอะ
อ่ะลองลองให้ฟัง
ไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตมันต้องดิ้นรนเดินตามถนนหาคนร่ำรวยนี่เป็นไงล่ะยังไงผมฟังจริงฮ่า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 
เออ ใครก็ มีใครเขาเที่ยงเลยลองให้จบลองให้จบ
ลองอีกแล้ว
ฉันไม่สนใคร
นี่
รถถูกรถแพงกันไปแดงเหมือนกันไง
จบไปละ
เมื่อกี้นะครับไม่ใช่เพราะพี่แจ๊ดเนี่ยเขามีเป้าหมายหลายอย่างที่จะทำไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงทั้ง
ครับ
YouTube นะครับทั้งเรื่องครอบครัว
ทำไมเขาต้องทำเยอะขนาดนั้นนะ
เพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่น่ารักมากเพราะว่าเขาทำทุกอย่างเขาก็ทำเพื่อพี่แจงเขาเก็บเงินมากี่บาทเขาก็ให้พี่แจงหมดเพื่อปิดบ้านผมก็เลยเห็นว่าพี่แจ๊ดเนี่ยเป็นไอดอลของผมผมก็เลยก็เลยอยากมีเป้าหมายเหมือนกับพี่แจ๊ดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องฮึบฮึบเพื่อแฟนนะพี่แปมทุกวันนี้ผมอะฮึบเพื่อแฟน
เออ คือไม่ต้องก้อยเหรอ
เพราะว่าผมเนี่ยเดี๋ยวไอ้วันที่เก้าถึงสิบสองเนี่ยพาแฟนไปเที่ยวแล้วก็ปลายปีเนี่ยก็ต้องไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วเงินได้มาผมโดนแฟนยึดเงินแล้วนะทุกวันเนี้ยขายรถมาแฟนยึดเงินผมแล้วนะเพราะว่าแฟนเนี่ยจะทำตามเออเขาเรียกว่า role model พี่แจงเขาจะเอาเงินผมไปปิดบ้าน
ตะโกนทำไมอ่ะ
เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วไม่ใช่อยากให้ทุกคนได้รู้ไงว่าผมในทุกวันนี้เปลี่ยนตัวเองแล้วผมเนี่ยต้องขอฮึบเพื่อแฟนแล้วก็เดี๋ยวนี้รักแฟนมากไม่รู้ทำไมไม่ว่าจะงานหนักแค่ไหนหรือว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับผมก็ต้องฮึบเข้ามาก่อนสินะครับพร้อมรับงานเต็มที่
อ๋อ อ่ะ กินหมดไปขวดแล้ววะ
เอาก็นี่นี่ผมกินด้วยสินะครับนะครับผมเนี่ยพร้อมรับงานเต็มที่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีตัวช่วยที่จะบูสต์พลังแรงซุปไก่สกัดนี่มาเลยครับไม่ว่าจะมีเหตุผลนะครับที่จะต้องฮึบนะครับเป็นอะไรนะครับผมก็พร้อมที่จะไปต่อพี่แปมมา
เออ เมื่อช่วงไรก็กินหมดไปแล้ว
ก็ชนก่อนดิ นี่
ลองเพลงลองเพลงลองเพลง
อ่า กระปี้กระเป๋าฮ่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 า
มึงจะเดินออกไปก็ออกนะแล้วมึงทิ้งข้างหลังไว้
เออ ตอนนี้เออ
มันมีเหี้ยไอ้ที่ ไอ้เหี้ยมึงเดินออกไปมึงทิ้งไปออกเลย
พอไปต่อไปหาพี่แจ๊ดแล้วแขกคือพี่แจ๊ดไม่ใช่พี่ถ้าอยากเจอพี่ก็ไปดูช่อง จี เอ็ม ที วี ไงแต่ว่าไอเทปผมก็เป็นพี่แจ๊ดแล้ว
อ๋อ เตรียมตัวเนี่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เข้าไป
พี่แจ๊ดเนี่ยถือว่าผมพูดเป็นหลายครั้งแล้วแหละ
ครับ
ว่าพี่แจ๊ดเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของของผมนะลูกพี่เชื่อไหมเนี่ยว่าพี่เนี่ยเป็นไอดอลของผมเลยไอดอลจริงๆเลยนะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วก็พูดหลายรอบแล้วได้
เป็นไอดอลที่ผมแบบชื่นชมเลยอะเพราะว่าพี่แจ๊ดเนี่ยเขาแบบว่าฮึบทุกอย่างนะเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองด้วย
ใช่แต่เพื่อเองก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อีกสามสิบ
สามสิบก็ครอบครัวหนึ่งเลยต้องคือพวกความรู้สึกตัวเองก่อนอันดับแรกเพราะว่าเราเป็นคนคนเดียวใช้ว่าคนเดียวเลยที่ทำงานในบ้านเนี่ย
ครับ ทั้งครอบครัวเหรอ
ใช่
แล้วทำงานมาสมมติได้เงินมาร้อยหนึ่งเมียเก็บเท่าไหร่
ก็ก็เก็บหมดอ่ะก็ก่อนนะ
อ่า
เมื่อก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนี้
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเพิ่งเริ่มสร้างกันสองคน
ครับ
ได้เท่าไหร่คือมันเอาไปหมดเลยอะแต่พอเริ่มพักหลังๆแล้วเนี่ยมันพอที่จะเก็บได้พอที่จะใช้ได้พักหลังๆมันก็เริ่มแบ่งให้จริงๆมันแบ่งให้พี่เดือนเยอะนะพักหลังเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
เพิ่งช่วงนี้ใช่ไหม
เพิ่งช่วงนี้
แต่ก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าที่เขาเก็บเงินพี่ไปเพราะว่าจะเอาไปปิดบ้านป่ะ
ใช่ใช่ปิดบ้านแต่จะได้ปิดบ้านไปแล้วหลังจากปิดบ้านแล้วอ่ะมันก็เริ่มให้พี่แล้วดีแล้วมันมันมันตัดสินใจให้พี่ก่อนกูเกือบฆ่าตัวตายแล้วนะเชื่อว่า
อ่าฮะ แต่คุณดีใจมากคุณบอกช่วงนี้พี่แจงไม่ค่อยตามคุณแล้วดีใจมากเลยหลังกล้องดีใจมากมาคุยกับผม
ดีใจดีใจแล้วก็กลัวใจตัวเอง อันนี้อันพูดจากใจ
อย่างแรกเลยดีใจเพราะอะไร
ดีใจเพราะว่าเราอิสระไงอิสระในที่นี่หมายความว่าจะทำอะไรก็แบบอยากไปถึงจังหวัดนี้อยากจะไปเที่ยวที่นั่นอยากไปซื้อของที่นี่อยากไปเดินห้างก็ไปได้เพราะว่าถ้าเขาอยู่อ่ะเราก็ต้องไปในที่ที่เขาอยากจะไป
เออ อืมเออ
นึกออกไหม เอออยากจะฟรีสไตล์เล่นกับ เอฟ ซี ผู้หญิงก็เล่นได้
อ่า
แต่กลัวใจตัวเอง
กลัวใจตัวเองนี่คืออะไรเคยไปฮึบใครมาหรือเปล่า
ฮะมึงรู้นี่หว่าเออเขาเลือกให้แซ่บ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 
ฮะ แต่ไปฮึบมาทีเดียวละ
ฮะ
ทีเดียว
โอ้โหไปสองเลยสิ โลภไงโลภทุกเกมเลยนั่นแหละอยากอะไรแค่แต่ผู้เล่น
นี่ต้องยอมรับเขานะเมื่อวานเนี่ยพี่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนมาพี่แจ๊ค
ปาจีน
ปราจีนบุรีถึงกี่โมงพี่
เล่นถึงเที่ยงคืนกว่า
เที่ยงคืนแล้วเขาเพิ่งรู้เลยว่าเขามีงานตอนเช้า
ใช่คือชีวิตก็รู้แค่ว่าอ่ะเมียจะจิกกระโหลกไปไหนก็ไปได้หมดไม่หือไม่อือ
อืม อ่า
เพราะเราเชื่อว่าเขาพาเราไปได้ดีเมียพี่ก็พูดตลอดนะที่ไหนที่ทำให้เธอเจริญเราจะจับมือกันไป
เออ นอนน้อยไหมเมื่อคืนนอนน้อยไหมนอนกี่ชั่วโมง
ไอ้นอนอ่ะมันไม่ไม่ไม่คงเส้นคงวาหรอก
อ่า
กลางวันก็สองสามบางทีก็ห้าหกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยนอนกี่ชั่วโมงพี่
เมื่อเช้าเหรอ
นิดเดียว
นิดเดียวนอนน้อย
อยากรู้ว่าพี่แจ๊สมีตัวช่วยในการบู๊พลังไหมพี่
นี่เลย
แค่นี้
โอเคนี่เลยครับผมไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนนะครับผมก็พร้อมที่จะฮึบนะครับทำงานเต็มที่
เออ
นี่เลยครับผมแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับบูตพลังแบบเต็มแหนบกันเลยทีเดียว
เต็มแหนบ
เต็มแหนบ
เออ
เต็มแหนบมึงมึงหัวเราะไอ้นี่พากูตกใจไปด้วย
เออ ชอบอ่ะสิเต็มแหนบไม่เคยมีใครพูดเลย
มันเต็มแหนบไง
ลูกพี่คนแรกเลยเต็มแหนบเนี่ยเออ
ครับผม บูตพลังแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับผมจะเหนื่อยแค่ไหนผมรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋า
อ่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยไปถ่ายงานต่อเลยไม่กลัวเลยนะ
สบายเลย
ฮึบได้สบาย
ครับอ่าสักสักหน่อยลูกพี่เพราะว่าลูกพี่จะทำงานหนักจริงเมื่อคืนเล่นคอนเสิร์ต
ใช่ ต้อง อ่า
ตอนเช้าทำงานต่อวันนี้นี่โอ้โห
แล้วหยดเลอะหมดเลยแล้วฮาก็ไม่เต็มที่ด้วยแล้วก็เล่นอะไรก็ไม่รู้ นี่เด็ก
พร้อมจะไปต่อยัง
กูยังไม่ได้ถ่ายที่นี่เลยมึงให้กูไปต่อไหน
ต้องไปต่อแล้วไม่ใช่เพราะเรื่องต่อไปเรื่องใหญ่ไงเพราะคุณเนี่ยฉายาคือเครดิตบอยเครดิตบอยความหมายมันคืออะไร
อ๋อ อ่า ใช่ ก็อยู่ๆพี่บอลมาถามอยู่ก็วันนั้นก็พูดเออบอกเครดิตบอยเออมันก็น่าจะใช้ชื่อดีจริงเพราะว่านิกกี้รู้เวลาพี่ไปซื้อแหละกับพ่อค้าเสื้อวินเทจเอยหรือว่าจะเป็นของที่เราซื้อร้านประจำเราจะล่อพ่อค้าก่อน
ครับ รอดยังไง
ล่อด้วยการซื้อให้เขาตายใจก่อนพอเริ่มซื้อให้เขาตายใจปุ๊บเราก็จะเอาของมาแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนนะเดี๋ยวรอพี่ได้ตามพี่แจงไอ้นี่นะเขาก็จะรู้กันนี่มันก็หลายเจ้าหลายเจ้าหลายเจ้าพอหลายเจ้าดินพ่อหางหมูอะเริ่มเยอะขึ้นแล้วหลักสองแสนสามแสนแล้วอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะมีให้ตังค์อะ
เออ เออ เออ
กูทำอะไรดีวะ
ซื้อเสื้อวินเทจสองสามแสนเลยเหรอพี่
ของทั้งหมดลงทงลงเท้านู่นนี่นั่นทั้งหมดเลย
เออ
จนสุดท้ายแล้วพ่อค้าแบบเริ่มรวมตัวกันแล้ว
อืม
เริ่มเป็นที่เป็นที่แพร่งพรายกันหลายๆหมู่ตั้งคุกกันแล้วจะมาอุ้มกู กูเล่นกูเล่นทีนี้พอน้องมันเริ่มแบบ จะใช้เงินเงี้ย
เออ
กูก็ต้องตัดสินใจวันนั้นกูต้องเป็นวันมอบถวายตัวกูเลยถวายหูกูเลยอ่ะ
อืมถวายยังไง
แจง แค่พูดคำนี้มันรู้เลยแจง
แค่พูดเสียงเบาๆเลยนะ
เออแจงเท่าไหร่ สี่แสนก็ต้องยอมอ่ะวันหนึ่งเต็มๆอ่ะแต่อีกวันนึงก็ไปโอนให้
อ่าแต่นี่คุณยังไม่หมดนี่ยังมีเยอะไหมตอนนี้
ยังมีวันนี้ก็ยังมี
มันมีพ่อค้าใจดีคนหนึ่งอะบอกผมว่าขอทวงเงินพี่เลยเพราะว่าชีวิตจริงอะมันบอกมันไม่กล้าทวง
ใครอ่ะ ใครอ่ะ เออ
มันบอกมันกลัวพี่งอนแต่พอมัน
ว่าใจแม่งใจไม่ถึงนี่หว่า
เขาบอกพี่ติดหนี้มันอะ เพื่อน
ขอหลับอยู่หลับอยู่โอ้เดี๋ยวนี้นอนก็ต้องนอนกับคนแบบคนเซเลบนะนอนคนเดียวไม่ได้ โอ้โหเล่นจองแจงนี่หว่า
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
อ๋อ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
เออไอสัตว์ที่ผมมึงจะถึงหลังคารถอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้แจ็ค ผมเปิดโอกาสให้คุณแล้ว ผม <laughs> ได้จิมได้จิม
นาจิมดา
<laughs>
ให้วิชาเลยกูไปให้มึงตอนไหนวะ
แต่หลังกล้องมันบอกว่าพี่ไปซื้อสุพีมอะ
ฮะ
ไอ้ตู้เย็นอะมันบอกอะหลังกล้องอะ
ตู้เย็นนี่บอกตรงๆเลยนะ
อ่า
ตั้งใจจะแบบเนียนไปเรื่อยๆจนจนกว่ามันจะให้เพราะว่าอันเนี้ยซื้อถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้
เออ
เงินอะมันคือไม่อยากคบกัน
มูลค่าเท่าไหร่ตู้เย็นสุพีม
สิบห้าแต่แค่ว่า
เออ
เราไม่ได้คบมันแค่นี้เราไม่ได้คบมันแค่ตู้เย็น
เออ เอาเลยแจ็ค
เอางี้กูขอเอาสื่อแล้วกูมึงขอกูขอมึงได้มึงให้กูได้ไหมล่ะ
เออ
หาเลยเหรอ กูลุกเลยเหรอ
ตื่นตื่น
ไอสัตว์ตื่นเลยเดี๋ยวมึงถ้ามึงไม่พอใจอ่ะถ้ามึงแบบรอไม่ได้มึงเอาตู้เย็นสุพีมึงคืนไปเลยเดี๋ยวกูเอาปลาทูออกแช่ปลาทูไว้ พอแล้วพอแล้ว
พี่รู้ป่ะว่าไอ้แจ็คอะมันกลัวพี่นะ
มันก็ไม่ได้กลัวหรอกเอาจริงมันไม่กลัวนะแจ็คอะแต่ว่ามันเกรงใจมันไม่มีอะไรหรอก
เออ อ่ะไม่เป็นไรรายการเราก็แบบว่าขำๆนะวันนี้ชวนพี่แจ๊ดมาเพราะว่าพี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการฮึบแล้วก็เป็นแบบว่าไอดอลของน้องๆหลายๆคน
อ่า อ่า อ่าฮะ ขอบคุณมาก
นะพี่แจ๊ดเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปส่งเข้ารายการฮึบ A Nice Day
มึงหน้าเข้าตั้งแต่ยี่สิบนาทีที่ผ่านมาแล้วนี่หน้ามึงจะเป็นวังตะไคร้เลยนะ
ฮะ ก็กูบอกอะผมบอกแล้วไอ้เหี้ยไข่เย็นๆก็พามาข้างนอกร้อนมากเลยเนี่ยอ่ะโอเคพี่แจ๊ดฝากบอกเอฟ
ฮะ ครับ
ซี หน่อย
ครับผม
เดี๋ยวติดตามรายการฮึบ A Nice Day พี่ปอมแปมแล้วก็ผมเป็นพิธีกร
อ่ะฮึบ A Nice Day นะครับผมพี่ป๋อมแปมก็นิกกี้เป็นพิธีกรรวมทั้งผมนะครับผม
อ่า
อ่าครับผมเดี๋ยวสนุกสนานแน่นอนอย่าลืมดูด้วยครับ
ไปเดี๋ยวเดินไปส่งพี่แจ๊ดก่อนเข้ารายการขอคุยอีกนิดนึงพี่พี่เป็นคนที่ทำอะไรในทำสุดนะเพื่อ
อ่า
passion ตัวเองฮึบเพื่อ passion เพลงผัวทิ้งอันนี้ที่มามาจากไหนพี่
คือจริงๆแล้วอ่ะวันนั้นไปอัดรายการแล้ววันนั้นรายการแม่งมันเป็นสัมภาษณ์ชาวบ้านแล้วเทปนั้นอ่ะสามคนเลยเขาบอกว่าโดนผัวทิ้งแบบไม่ทราบสาเหตุไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้สาเหตุเออ
ไม่ทราบสาเหตุ เออ
ว่าทิ้งไปเพราะอะไรอยู่ๆก็ไปเลย
อ่า
แล้วหายไปเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ยเออว่ะเชี่ยมุมนี้ก็ยังไม่มีใครเขียนนะ
อืม
อันนี้อาจคอนเซ็ปต์แบบนี้อาจจะมีมีอยู่
ครับ
แต่พอคิด
แต่พี่แต่งหญิงเลย
คิดซ้อนไปอีกทีนึงเพลงนั้นมันเป็นเพลงสำหรับผู้หญิงกูเอากูร้องเองเลยผู้ชาย
เออ อ่า
แล้วกูก็แต่งตัวผู้หญิงไปอีก
เป็น แอล จี บี ที ไปเลย
ใช่อะไรประมาณนั้นอ่ะ
เอออันนี้คิดเองหมดเลยไหมพี่แจ๊ค
อืม คิดเองส่วนใหญ่ เอ็ม วี คิดเองหมดพี่เขียนเพลงนะพี่คิด เอ็ม วี ต่อเลยจะได้
ทุกเนื้อเนื้อทุกตัวเลยพี่เขียนเองหมดเลยเหรอโหเก่งว่ะ
ใช่ ไม่ก็แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรวะนิกกี้พี่ก็ไม่ได้คนนักแต่งเพลงอะไรแต่แค่อยากเขียนเพลงให้ตัวเองร้องเองมากกว่า
ครับ
แต่มันก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะเราก็เราพัฒนาในในสายที่เราอยากจะเดินอ่ะ
เออ
อยากร้องเพลงมันก็ต้องเขียนเพลงเอง
ครับ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ต่อให้ดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าภูมิใจที่ได้เขียนเพลงเอง
ไม่รู้ อ่ะกูทำเองอย่างน้อยว่าเพลงไม่มีใครฟังแต่กูก็กูร้องด้วยความสุขคือตั้งแต่ทำวันแรกอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้หวังเอาดังนะตั้งแต่แว้นฟอร์คือถ้าดังก็กำไร
ครับ
นึกออกไหม
เออ
แต่ถ้าไม่ดังก็ไม่เป็นไรคืองานชอบแล้วแต่หวังไหมมันก็มีแหละแต่ไม่ได้เยอะ
อืม อ่า
อืมแค่นั้นเอง
แล้วแสดงว่าตั้งแต่ไอ้พวกยี่สิบสี่พฤษภาไอ้พวกแจ๊สแอดนี่พี่ก็เขียนเองเหรอเออแจ๊สแอดผมชอบมากเลย
เขียนเอง อืมก็เขียนเองก็
แจ๊สแอดเนี่ยเจ๋งมาก
อืมจริงๆอะพี่อะชอบเพื่อชีวิตแต่เรากลัวว่ามันจะลึกไปมันอาจจะคือตอนนี้สิ่งที่พี่ต้องทำคือต้องทำสองอย่างทำที่ตัวเองชอบด้วยทำเพื่อสร้างเงินด้วย
อืม ครับ
มันต้องทั้งสองอย่างเพราะแต่ถ้าอยู่ตัวคนเดียวอาจจะทำที่ตัวเองชอบแหละแต่เนี่ยพอเมียอยู่ด้วยเขาก็อยากให้เราทำแบบ
เออ
สร้างเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ว่าฝันอยากเป็นนักร้องนะ
ใช่จริงๆแล้วฝันนั้นจริงอะอยากเป็นอยาก
นักร้องเลยใช่ป่ะแต่ตลกต้องทำเพราะว่าตอนเด็กๆลำบาก
ใช่อยากอยากเป็นศิลปินที่ยืนอยู่บนเวทีอะ
อ่า
แล้วเขาเรียกอะไรแต่เสียงพี่อะมันไม่ได้
แต่เพราะนะพี่แจ๊สเดี๋ยวพี่พี่ร้องเพลงเก่งนะ
ไม่แต่พี่มันมันพูดแต่พี่ว่าพี่พี่ยังว่ะแต่พี่ก็มวยวัดอะ
แต่สำหรับพี่เนี่ยสำหรับผมในตลกเนี่ยพี่ก็ถือว่าสุดแล้วแต่ว่าพี่อยากสุดเรื่องการร้องเพลงเรื่องศิลปินเรื่องเพลงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เหมือนตลกอะตลกอะบอกตรงเลยคงไม่ได้ดีมากไปกว่านี้แล้วแหละได้เท่า
พี่เบื่อไหมเวลาพี่เล่นตลกอ่ะคนอยากให้พี่เล่นตลกพี่มีเบื่อบ้างไหม
ไม่เบื่อก็ก็รู้เหมือนตอนนี้ก็อยากให้เล่นตลกกูก็เปิดสวิตช์ของกูแหละแต่ว่าเล่นด้วยความที่ได้เท่านี้ก็เล่นเท่านี้คือคือกูไม่ได้มากไปกว่านี้แล้ว
ชอบ เออ อืม
กูเชื่อเลยว่าเรื่องเล่นตลกกูไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วกูน่าจะได้เท่านี้
พี่ที่สุดแล้วพี่รู้สึกไงเวลาคนบอกพี่ที่สุดแล้ว
ทุกวัน เมื่อที่สุดไหนอะกูไปเล่นพี่เท่งพี่โหน่งกูยังใบ้แดกเลยกูเป็นที่สุดอะไรอะ
อมน้ำลายจริงไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยฐานไวเลสยังเต็มเลยกูไปอ่านรายการ
เหรอแบบพี่เจอพี่แท่งพี่โหน่งมันยังเกรงอยู่เหรอ
แต่ก็เล่นแต่ว่าเราเล่นแบบไม่เต็มที่อ่ะเออแต่ถ้าเราชนแบบ
อ่า รุ่นเดียวกัน
รุ่นรุ่นใหญ่ๆได้นู่นนี่นั่นอ่านอย่างนั้นถือว่าเก่งแต่นี่มันแค่แบบเจอรุ่นใหญ่แค่
อ่า
อะไรเงี้ยมันยังไม่หรอกมันพูดยากอาชีพตลกอะคงไม่ได้ดีมากไปกว่านี้แต่ว่าอันเนี้ยตอนเนี้ยจะเอาอายุที่เหลืออยู่ตอนเนี้ย
อ่าฮะ ครับ
จะเทให้เส้นทางแบบ
เพลงละ
ใช่
เหรอ
ใช่แต่ว่าตลกก็ยังนี่อยู่นะเพราะมันก็อย่างบอกอะตลกเราเราเราก็เรียนมาแน่นแน่นพอสมควรอะแต่ก็ไม่ได้โชงชางมากมายแต่ว่าพอใจแล้ว
อ่าแต่ที่รับรายการเนี่ยเพราะว่าจะเพื่อเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัว
อ่าใช่
ใช่ไหมพี่ถูกป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อตัวเองเนี่ยตอนนี้เพลงละ
ถูกต้อง ใช่
ตอนนี้พี่ถือว่าคือเพื่อความฝันได้สำเร็จนะพี่แจ๊ค
มากมากก็บอกตอนนี้โชคดีหลับเอาว่าดิกกี้พี่ใช้คำนี้นะกูจะตายไปกูไม่เสียดายชีวิตกูแล้วนะวันที่กูหลับตอนนี้คิดอย่างเดียวว่ากูอย่าตายตอนลูกกูยังไม่โตกูขอให้ลูกกูโตก่อนเห็นความสำเร็จอะไรของลูกก่อนถ้าอยู่ถึงนะถ้าตายหลับตาตอนนั้นนะกูจะกูโชคดีจังเลยที่กูเกิดมาเป็นแจ๊สจริงๆนี่พูดจากใจภูมิใจในตัวเองมากใครไม่ได้ภูมิใจในตัวกูก็ไม่รู้
อืม ครับ เออ อืม
แต่ตอนนี้กูกูภูมิใจตัวเองมาก
เนี่ยพี่แจ๊ดเนี่ยสำหรับผมนะนี่คือแบบว่าฮึบดีวะ
อืม
ของจริงนะครับส่วนใครนะครับตอนนี้ที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกเพลียไม่ใช่อันนี้จริงๆเพราะว่าพี่แจ๊ดเนี่ยเมื่อคืนทำงานเลิกดึกแล้ววันนี้มาถ่ายรายการต่อเดี๋ยวอยู่ยาวกับผมกับพี่ปอมแปม
ใช่ อืม ครับ
นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดอยากบูสต์พลังเหมือนพี่แจ๊ดนะครับ
ฮะ
จัดไปเลยนะครับนี่แบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับเช้าๆเนี่ยถ่ายงานแบบนี้โอ้โห รับรองว่ามีแรงไปต่อแน่นอน
ถูกต้องฮะบูตพลังด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดนะบอกเลยว่าสุดยอด
ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูรายการพี่แจ๊ดเข้ากับผมกับพี่ปอมแปม
นะฮะ เออพอไป
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี นะครับติดตามรายการนะครับฮึบ A Nice Day นะครับทาง YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับแล้วก็แฟนคลับพี่แจ๊ดโอ้ตอนนี้
อ่ะฮะ
subscribe พี่กี่ล้านหกเจ็ดล้าน
โอ้โหสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าล้าน
ที่คิดไว้นะ
เฮ้ย
แต่ว่าหกละ
เยอะหกล้านกว่าแฟนคลับพี่แจ๊ดนะครับหกล้านกว่าอย่าลืมไป sub ช่อง จี เอ็ม ที วี ด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ช่อง Nickynachat ด้วยนะครับพี่แจ๊ดไปพี่เข้ารายการ
ครับผม ฮะโอเคไปไป
ทำให้แขนมันแบบ อันนี้อันนี้สวยอยู่นะสวยอยู่นะเออ
ดีดี
โอเค
ได้แล้วก็ลุกไปแล้วก็ค่อยหันหลังออกกล้องอย่างนี้ได้ปะ
เฮ้ยเนี่ยอันนี้ก็คือยัดให้มันเป็นนมเหมือนกัน เป็นชุดเลี้ยงเหรอ
ใช่ครับ นี่ครับ
เป็นชุดนี้ดีไหม
แล้วก็โชว์หลังเหรอ
เออ
ก็แล้วแต่พี่เลย